รื่องลิเกครับพี่น้อง แล้วเธอก็มาพบกับแม่นี่ครับ ฉากเมื่อกี้ครับนี่ กับฉากนี้ ผิดกันเลยครับพี่น้อง เหมือนหนังคนละม้วนเลยครับ เหมือนว่าเธอจะรู้ว่าตัวผิด ยอมรับสารภาพความผิดของตัวเอง นี่ครับทำเป็นตีหน้าเศร้า นั่งคุกเข่านี่ ถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นลูกผมต้องตบให้เลือดไหลหู
ตายไปดีนะ
มึงยังจำอีแก่คนนี้ได้อยู่อีกเหรอ มึงยังเป็นแม่มึงอยู่เหรอ ไม่สิ ทำไมถึงได้ทำกับแม่แบบนี้ มึงรู้ไหม ว่าแม่เสียใจแค่ไหน มึงเห็นแม่เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ ขอโทษเคยอยู่ในสายตา ไล่แม่มันผูมันหมาตัวนึง รู้ไหมว่ามันบาปกรรมแค่ไหน เพราะอะไรถึงทำกับแม่แบบนี้แม่ไม่เข้าใจ
ฉันยอมให้แกด่าฉัน ว่าฉันจะชั่วจะเลวยังไงก็ได้ แต่แกฟังเหตุผลฉันบ้าง ก่อนฉันจะเข้าเมืองมา ฉันไปโกหกเขาเอาไว้ ว่าฉันได้อยู่ตัวคนเดียว ฉันไม่มีพ่อไม่มีแม่ แล้วตอนนี้แกมาหาฉันที่เมือง แล้วถ้าฉันยอมรับไป ว่าแกจะเป็นแม่ของฉัน คนที่ถูกฆ่าก็คือฉัน ฉันยังไม่อยากตายนะแม่
แม่สี
ฉันยังไม่อยากตาย
อย่าทำลูกเลย แม่ขอโทษขอโทษ
ขอโทษนะแม่นะ
ถ้าแม่ไม่รู้ ทำไมแกไม่บอกแม่ตั้งแต่แรกล่ะลูก ไม่ต้องกลัวนะลูกนะ เอ็งจะไม่มีวันตายไปจากชีวิตของแม่ แม่รักเอ็งมาก แม่ไม่คิดตำหนิไม่ถือโทษโกรธลูกของแม่อีกต่อไปแล้ว เพราะผู้หญิงคนนี้ คือแม่ แม่ผู้เสียสละ รักลูกเท่าชีวิต ต้องการสิ่งใดบอกแม่ แม่ให้ลูกได้ทุกอย่าง แม้แต่ชีวิตของแม่ แม่ก็ให้ลูกได้นะ
แม่ ชีวิตของแก ฉันไม่เคยต้องการ ฉันไม่ได้อยากให้ใครตายทั้งนั้น แต่ที่ฉันต้องแอบมาพบแกในวันนี้ ฉันมีเรื่องอยากจะขอร้อง แกช่วยอะไรฉันสักอย่างได้ไหมแม่
ช่วยอะไรล่ะลูก
แกฟังฉันให้ดีนะแม่ กลับไปบ้านนอกซะ อย่าพาไอ้แกสอนมันเป็นพยานในเมืองเลยเงินทองมากมายเท่าไหร่ฉันจะให้อย่าพามันมานะแม่นะ
ไอ้พันสี มึงเสียสติไปแล้วหรือไง มึงพูดอย่างนี้ได้ยังไง มึงไม่ต้องการแม่ มึงไม่ต้องการน้อง ทั้งที่แม่รักมึงขนาดนี้แล้วเหรอ แก้วแหวนเงินทองที่ลูกจะให้ ไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากได้ มันซื้อความรักความผูกพันระหว่างแม่กับลูกไม่ได้หรอกลูก ชีวิตแม่ ถ้าไม่มีกับไฟสี แม่จะมีชีวิตอยู่ได้ยังไง ฟังนะลูกนะ สิ่งที่ผ่านมา ลืมมันซะ แม่กลับไปอยู่กันตามภาษาแม่ลูกแม่สัญญาว่าจะไม่ให้ลูกลำบากแม่จะทำงานหาเงินมาให้ลูก ครอบครัวเรา กลับไปเป็นลูกของแม่แล้วเรื่องนี้ก็จะไม่ถึงหัวเหนือหัวอย่าทำให้ตายเลยลูก
ฉันพูดขนาดนี้แล้ว แกไม่เข้าใจอะไรเลยใช่ไหม แกไม่มีฉัน แกอยู่ไม่ได้ แต่ถ้าฉันมีแกในวันนี้ ฉันก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน ฉันจะไม่ยอมให้แม่ และไอ้เกสร มันตึงชีวิตฉันให้ต่ำลงหรอก ฉันอยู่ที่ไหน ฉันเป็นเมียเจ้า แล้วจะให้ฉันไปอยู่กับเท้าเก่าๆไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเหรอฉันไม่เอาอย่างนั้นหรอก กลับไปเถอะ
ไม่สิ กูนึกไม่ถึงเลย ว่ามึงจะเลวได้ขนาดนี้
แม่
แม้แต่แม่มึงยังคิดจะฆ่าได้
แกต้องกลับไปนะ
กูเสียใจที่สุดที่มีลูกอย่างมึง
แกต้องให้กลับไป
ตายให้กูตาย ใช่ กูยอมตาย
ไปไป
แต่มึงอย่านึก ว่ามึงเนรคุณแม่ มึงมันเลวแม่อย่าคิดว่าชีวิตมึงจะสูงขึ้นกว่านี้ กูจะตามไอ้เกสรเข้ามายืนยันที่เมืองหลวง ยืนยันในความชั่วความเลวของมึง
โอ้
คอยดู
ดูก็แล้ว
ฉันเตือนแล้วไม่ฟังเองนะแม่
ร้ายก็แล้วครับไม่เชื่อฟังลูกครับใช้น้ำกรดครับ สาดไปบนใบหน้าของผู้เป็นแม่ ทำให้ดวงตาของเธอทั้งสองต้องบอดครับพี่น้อง ท่านที่รักและชอบการแสดงของอินนี่ อยากได้มันไปเป็นลูกสะใภ้ผมขอร้องนะครับ จะให้ผมกราบผมก็กราบครับ ขนาดแม่มันยังทำตาบอดถ้าแม่ผัวอินี่เชือดคอแน่
แกลายต่อไปเถอะป๊อก ปากดีแต่หัวค่ำแล้ว ไม่ฟัง พูดกี่คำ พูดดีก็แล้ว พูดร้ายก็แล้ว นี่ไม่เชื่อไม่ฟัง มันก็ต้องโดนอย่างนี้ไง จำไว้นะแม่ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แกกับฉัน ถือว่าเราไม่เคยเป็นแม่ลูกกัน
เพราะเธอกลัวความผิดครับถ้าแกสอนน้องสาวมาเปิดเผยความผิดเธอคงมี แต่ความทุกข์อุปสรรคมากมายครับ
เลือดแม่สิ้นไป ไหล มา สดสด เพราะลูกหลงยศ หลง ศักดิ์ มันหลง ความสุข แม่ถูกผลัก จนเสียหลัก ล้มแล้ว ลูกใจบาปน่า จะทุ่ม เสียแรงแม่อุ้ม ขึ้นเอว
นี่ครับดูๆก็น่าสงสารครับดูๆก็ไม่น่าสงสาร เพราะรักลูกไม่ค่อยเท่ากันครับนี่เวรกรรมของแกครับ นี่ต้องเดินคลำทางกลับบ้าน นึกถึงลูกสาวที่ตัวเองไม่ค่อยได้รักครับนี่ครับ ส่วนทางด้านเกสรตะวันใกล้ตกดิน แม่ก็ยังไม่กลับนี่ครับด้วยความเป็นห่วง
ป่านนี้แม่ไม่กลับมาบ้านเลย ไม่รู้แม่เป็นอะไรหรือเปล่าใจคอไม่ค่อยดีเลยเป็นห่วงแม่ไงก็ไม่รู้ แม่ แม่จ๋า แม่จ๋า
นี่นะครับพี่น้อง ถึงแม่ไม่รักแต่ด้วยความที่เป็นลูกเป็นแม่ ครับก็ยังเป็นห่วง เกสรมองเห็นหญิงชราเดินมาแต่ไกล ทำทางมาครับเด็ก พอเข้ามาใกล้จึงรู้ว่าเป็นแม่ ผู้เป็นแม่ก็ได้ยินเสียงลูกสาวว่าจำได้ครับนี่
สอนแล้วลูก
ครับถ้าเป็นผมไม่ทักเลยครับเพราะไม่รักเราเลย
เกสรใช่ไหมลูก เกสรแม่ไม่ต้องกลัวนะเกสรเกสรลูกไม่ใช่นิสาไงจ๊ะ แกไม่ต้องกลัว เกสรอยู่นี่แล้ว แม่จ๋าลูกใครทำร้ายแม่มา ทำไมแม่ถึงเป็นแบบนี้เจ็บมากหรือเปล่าแม่มันจะฆ่าแม่ลูก มันจะฆ่าแม่ แม่ แม่ ใครไปสิมันเอาน้ำกรดสาดหน้าแม่มาลูกไปสิ อีคนชั่ว ความโหดร้ายที่ไม่สี มันลืมพี่ ลืมน้อง มันหลงหอ ลืมห้อง เหยียบแม่กับน้องลงเหว เมื่อคิดอะกตัญญู แม่เคยเลี้ยงดู ปะดู เมื่อคิดก่อกรรมทำไม่ถูกไม่คิดว่าลูกทำเลว เมื่อเธอที่แม่ วอน ยกให้เป็นยอดคนเลวอีใบสี
เอาละครับ ทิ้งแม่ซะอีกแล้วครับเมื่อรู้ความจริง แกเลยต้องเดินคำทางกลับบ้านครับไปถูกหรือไม่ครับพี่น้อง ด้วยความโชคร้ายของเธอครับ เธอไปตก